เข้าห้องกันแล้วนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ ผมชื่อบุญชูนะครับ เคยมาดูแลที่นี่ให้ทั้งระบบของการสอบ ICDL แล้วก็ Password ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้ผู้ที่ดูแลเรื่องของ Password ได้เปลี่ยนจากหน่วยงานของผมนะครับมาเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเป็นวิทยากรรับเชิญของที่ผู้ที่มาดูแลระบบตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ผมทำงานเป็นผู้ดูแลระบบ ICDL ให้กับโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ โดยหลักๆก็คือดูแลระบบการสอบ ทั้ง ICDL ทั้ง Password แบบนี้อยู่นะครับ ก็มีอะไรที่วันนี้เราจะมาพูดให้ฟังกัน อย่าคิดว่าเป็นการ มาสอนหรืออะไรนะครับ เรียกว่าเป็นการแชร์ความรู้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็เพื่อแนะแนวทางในการที่จะสอบ Password ไม่ทราบว่า ทุกท่านที่อยู่ที่นี่เนี่ย เคยรับการทดสอบแบบอื่นมาก่อนไหมหมายถึง IELTS หรือ TOEFL แบบนี้เคยมีท่านใดเคยรับการทดสอบ ภาษาอังกฤษแบบนี้มาบ้างครับ มีไหมครับ
มันก็มีแต่ไม่มาสอบ
<laughs>
ใช้คะแนนเลย
โอเค ก็อธิบายนิดนึงว่าจริงๆแล้ว Password ถ้าเทียบกันแล้วกับการสอบแบบอื่นนะ Password ผมขอบอกได้เลยรับประกันได้เลยว่าง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าจริงๆ แล้วมันเป็น basic จริงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการสอบในวันนี้ทำตัวสบายๆ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เราเคยได้จัดการทดสอบมาหลายให้กับผู้เข้าสอบหลายๆคนแล้วเนี่ย บทพิสูจน์ที่ว่าใครจะทำคะแนนได้ดีที่สุดอ่ะ ไม่ใช่คนที่แม่นในเรื่อง grammar เป๊ะไม่ใช่คนที่ชัดเจนในเรื่องของ vocab แต่เป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ flow ที่สุด เนื่องจากว่าการสอบมันจะมีการจับเวลาใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราไปพะวงอยู่กับการสอบหรืออะไรเนี่ย ว่าจะต้องถูกต้องอะไรเนี่ย มันจะทำให้กินเวลาส่วนอื่นไปแล้วจะทำไม่ทันนะครับ คนที่ทำได้ไหลลื่นเลยคือแบบใช้จนเป็นธรรมชาตินะครับพอเราเห็นข้อสอบปุ๊บเนี่ยมันจะมี choice ให้เลือก ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้แหละ เลือกไปเลย แล้วก็ข้ามข้ามเพราะงั้นคนที่ทำแบบนี้มีสิทธิ์ได้คะแนนเยอะที่สุด แล้วส่วนใหญ่คนที่ผ่านเนี่ยถ้าที่ผมทดสอบดูแล้วจะเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันบ่อยมาก คือใช้ จนรู้ว่าไอ้แบบนี้แหละที่เขาใช้กันไอ้แบบนี้เขาไม่ได้ใช้กันนะครับ แล้วก็เอาความเคยชินนั้นมาใช้ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเราใช้เนี่ยขอให้ทำแล้วก็คิดไปเลยว่า ไอ้แบบนี้เนี่ยเราไม่เคยเห็นนะ เพราะงั้นเรามันไม่ถูกแน่นอนแบบนี้สิเราว่ามันต้องใช่นะมันคล้ายๆกับการใช้สัญชาตญาณเพราะภาษาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการคิดคำนวณเหมือนเรื่องของตรรกะใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องของความเคยชินนะครับ เดี๋ยวพอเข้าสู่แล้วเข้าสู่การแนะนำแล้วคงจะมองเห็นภาพว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ คิดว่าทุกท่านมาพบกันครบกันแล้วนะครับ เท่าที่มาทันเวลา เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ที่ทุกท่านจะมานี่ก็คือจะมารับการทดสอบ Password นะครับ Password เป็นการสอบภาษาอังกฤษนะครับอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับที่ใช้ในการ คัดกรองนักเรียนนะครับ ที่จะไปเรียนต่อในต่างประเทศนะครับของทางมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้น Password ตอนนี้ถ้าถามว่า Password เนี่ย มีการกระจายการรับรู้มากมากแค่ไหนทั่วโลกก็ตอนนี้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือในเครือจักรภพนะครับ United Kingdom ทั้งเวลทั้ง UK นะครับแล้วก็ในแถบยุโรปนะครับแต่ถ้าพูดถึงอเมริกาทางนู้นเขาเป็นต้นกำเนิดของพวก TOEFL ใช่ไหมครับก็เขาก็ยังมีบางที่แค่ลองไปใช้งานดูนะครับ Password นะครับเป็นระบบการทดสอบที่เป็นระบบออนไลน์นะครับคือเข้ารับการทดสอบผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์โดยในห้องจะมีผู้ควบคุมการสอบเมื่อทดสอบเสร็จปุ๊บก็จะรับรู้ผลได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นการสอบที่แตกต่างจาก การสอบแบบเก่าๆซึ่งตอนนี้ TOEFL ก็ได้นำวิธีการสอบแบบนี้มาใช้แล้ว IELTS ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเริ่มพัฒนาแล้วล่ะจากเดิมที่ต้องทดสอบกัน on paper ปัจจุบันก็มาใช้อย่างนี้ วิธีการนี้มันจะทำให้ดีตรงที่ว่าเราจะรับรู้ผลได้เลยพอสอบเสร็จปุ๊บเราผ่านไม่ผ่านคะแนนอยู่ลำดับไหนนะครับ อันนี้คือจุดที่ทาง Password ได้ออกแบบมาแล้วนะครับว่าเขาจะมาใช้กับอะไรนะครับใช้กับการเรียนทาง academic นะครับ ใช้กับการ วัดผลนักเรียนในที่จะเรียนต่างประเทศนะครับที่จะไปเรียนต่างประเทศว่ามีความรู้ในระดับภาษาอังกฤษแค่ไหนที่ได้จัดลำดับชั้นหรือว่าจัดว่าจะต้องไปเตรียมเรียนภาษาอังกฤษอีกกี่ชั่วโมงนะครับก่อนจะเข้าสู่คลาสจริงๆนะครับแล้วก็เป็น pre-master program นะครับก็คือทั่วๆไปก่อนจะไปเรียนถึงแม้ว่าจะเขาจะรับแล้วเป็นที่ต่างประเทศนะครับเขารับเป็นนิสิตเรียนของเขาแล้วก็ต้องไปเตรียมภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งแล้วใช้ password test อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นpre-sessional course อีกทีหนึ่งก็คือเป็นการเตรียมตัวนะครับในการที่จะสอบนะครับ ก็หลักๆก็คือจะต้อง test นะครับที่ศูนย์ทดสอบนะครับไม่ใช่ว่าสามารถจัดที่ไหนก็ได้ถ้าศูนย์ทดสอบไม่ได้รับการรับรองหรือ certify จากที่ Password ที่อังกฤษก็จะไม่มีการจัดตรงนี้แต่ที่นี่ได้รับการ certify แล้วนะครับ โอเค หลายๆท่านคงยังสงสัยว่าแล้ว Password เนี่ยถ้าจะเทียบชั้นกับการสอบแบบอื่นเนี่ยคะแนนมันจะเป็นยังไงก็นี่ครับคือตารางที่เขาวัดออกมา CEFR นี่คือCommon European Framework นะครับเป็นเหมือนกับเป็น standard ที่เขาใช้วัดภาษาอังกฤษสำหรับคนที่อยู่ในภาคพื้นยุโรปทั้งหมดนะครับเขาจะแบ่งเป็นระดับชั้นแต่เราจะไม่คุ้นเคยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราจะใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่คือ IELTS นะครับ Password จะแบ่งคะแนนนะครับผลที่ได้ออกจากการสอบเนี่ยออกมาเป็นตั้งแต่ Pre Password Password 3.0 3.5 4.0 4.5 5 5.5 6 แล้วก็สูงสุดคือ Password Plus พูดอย่างนี้เรามองไม่ออกว่ามันคืออะไรเทียบกับ IELTS เลยครับถ้าหากว่าสอบมาแล้วได้ Pre Password ไม่ค่อยดีนะ <laughs> สำหรับคนที่จะเรียนต่อนะครับ ถ้าเทียบกับ IELTS ก็คือตั้งแต่ 2.5 ลงไป ซึ่งมีจุดต้องแก้ไขเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าได้เป็นตั้งแต่ 3 3.5 ขึ้นมาจนถึง 6.0 เนี่ย ก็ตาม IELTS เลยครับ ถ้าได้ 6.0 ก็เท่ากับ IELTS 6.0 ซึ่งการเรียนต่อในต่างประเทศบางที่นะครับจะยอมรับที่ 6.0 บางที่ต้องการสูงขึ้นก็จะต้องให้ได้ Password Plus หรือ 6.5 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่แจกแจง detail ให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นระดับสูงสุดของเขาจะอยู่แค่ Password Plus เพราะฉะนั้นในนี้ถ้าใครได้ Password Plus ดีใจด้วย ผมก็ได้ <laughs> ผมเคยสอบมาแล้วนะครับ โอเค ให้มองเห็นภาพให้ชัดยิ่งขึ้นอีกนะครับ ก็คืออันนี้เป็นการแจกแจงคะแนนนะครับของ IELTS กับ TOEFL on paper base computer base นะครับ แล้วก็เป็น TOEFL แบบอินเทอร์เน็ตทดสอบแบบอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็มี TOEIC คะแนนเนี่ย ซึ่งทางฝั่งนี้น่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกาที่ใช้มากกว่าเนี่ยแจกแจงรายละเอียดเยอะมากนะครับ ส่วนของ IELTS ก็อย่างที่อธิบายให้ฟังกันแล้วนะครับ ถ้าเทียบ Password กับการทดสอบตัวอื่นทั้งหมดเราจะเห็นได้ว่า ถ้าอยู่ที่ Password Plus ก็คือ 6.5 ขึ้นไป ตรงนี้คือจุดที่ยอมรับยกเว้นบางมหาวิทยาลัยที่อยู่ในต่างประเทศในอังกฤษ หรือแม้แต่ในอเมริกาหรือออสเตรเลียเนี่ยเขาต้องการ 7.0 ในการเรียนสำหรับปริญญาโทขึ้นไป ถ้าทั่วๆไปสำหรับเรียนปริญญาตรีจะอยู่ที่ 6.0 หรือ 5.5 นะครับ ถ้าหากว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนเกณฑ์นะถ้าที่ผมรับรู้ได้ก็คือตัวนี้ ถ้าปริญญาโทลักษณะ10 กว่าปีก่อนตอนผมไปเรียนที่ออสเตรเลียก็อยู่ที่ตัวเนี้ย 6.5 ผมต้องสอบให้ได้ตัวนี้เขาถึงจะยอมรับผมเข้านะครับ